สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เราได้พบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูป๊อปนะคะ และก็คุณครูบัณฑิตนะคะ วันนี้นะคะสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนได้รับใบงานครบทุกคนแล้วนะคะ แต่ละสัปดาห์นะคะคุณครูก็จะมีใบงานนะคะ เป็นเล่มส่งให้นักเรียนที่บ้านนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแจ้งนะคะ นักเรียนนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดอันนี้เป็นเล่มนะคะ นักเรียนมีทุกคนแล้วนะคะคุณครูแจกให้ ไปที่บ้านครบทุกคนแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำต่อได้เลยนะคะ คือหน้าที่ 12 นะคะ 12 ถึง 17 นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่ 12 นะคะ เห็นไหมคะ หน้าที่ 12 นะคะ หน้าที่ 13 นะคะ 3 ก็หน้าที่ 14 15 นะคะ จนถึงหน้าที่ 17 นะคะ อันนี้ให้ทำวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มนี้นะคะ นักเรียนไม่เข้าใจหน้าไหนนะคะ นักเรียนสามารถแจ้งนะคะ ผู้ปกครองถามคุณครูในไลน์ได้เลยนะคะ คุณครูดูแล้วนะคะ อันนี้เป็น ให้นักเรียนกำหนดเลขว่ามันอยู่ในหลักอะไรนะคะ แล้วก็บวกเลขนะคะ ซึ่งนักเรียนมีพื้นฐานกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามคุณครูได้นะคะ ส่วนสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ คุณครูขออนุญาตนะคะ ฝากใบงานนะคะ ไว้เป็นจุดนะคะ บ้านนายาวคุณครูขอฝากไว้ที่บ้านน้องเป้ยนะคะ บ้าน น้องแกนะคะ คุณครูจะฝากไว้ที่บ้านน้องไอซ์นะคะ แล้วก็บ้านน้องหวาย คุณครูขออนุญาตฝากไว้ที่บ้านน้องกาฟิลนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ท่านใดนะคะ ไม่เข้าใจยังไงหรือ ลูกๆนักเรียนไม่เข้าใจยังไงสามารถแนะนำคุณครู แจ้งคุณครูมาได้เลยนะคะ แล้วก็ นักเรียนจะมีชุด แบบฝึกหัดนะคะ อีกชุดหนึ่งที่ครูให้ไปนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ สัปดาห์ต่อไปคุณครูจะเอาไปฝากไว้ตามจุดนะคะ ท่านไหนที่ตามงานไม่ทันนะคะ สามารถที่จะส่งงานครูย้อนหลังได้นะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นนะคะ โรงเรียนยังไม่มีกำหนดการเปิดนะคะ แต่ถ้ามีกำหนดการเปิดหรือแจ้งให้ผู้ปกครอง ต้องมาที่โรงเรียนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ รบกวนผู้ปกครองอ่านไลน์แล้วก็ มารับเอกสารนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องมารับนะคะ คุณครูจะเอาไปแจกไว้ตามจุดนะคะ ตามจุดที่ครูแจ้งไปนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีนะคะ นักเรียนหยุดหลายวันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้ทำงานส่งนะคะ คำพื้นฐานนะคะ ยังมีหลายๆคนที่ยังทำ ไม่เสร็จนะคะ ให้เรียนทำต่อได้เลยตามแบบฟอร์มนะคะ ให้เรียนทำตามแบบฟอร์มที่ครู คัดส่งให้ในไลน์นะคะ ซึ่งนักเรียนจะฝึกเขียนวันที่นะคะ ฝึกเขียนเลขซึ่งเป็นเลขไทยเลขอาราบิกนะคะ ฝึกเขียนชื่อตัวเองซ้ำๆย้ำๆฝึกเขียน โรงเรียน ชั้นนะคะ ฝึกเขียนทุกวัน ฝึกเขียนทุกหน้านะคะ นักเรียนจะได้คล่องนะคะ อยู่บ้านนักเรียนเขียนเป็นประจำนะคะ นักเรียนจะได้คล่องแล้วก็ไม่ลืมเวลาเปิดเทอมมาเจอกันนะคะ เราก็จะได้ เรียนในเนื้อหาต่อๆไป ได้ง่ายนะคะ ต้อง ขอขอบพระคุณผู้ปกครองอีกครั้งนะคะ ที่ช่วย สอนบุตรหลานในระหว่างที่นักเรียนเรียนออนแฮนด์อยู่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เล่มนี้นะคะท่านผู้ปกครองคะเปิดให้นักเรียนดูก็ได้นะคะ หน้าที่ 12 ถึงหน้าที่ 17 นะคะ เชื่อว่านักเรียนของคุณครูทำได้แน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย